ได้เวลาเปลี่ยนสาย Gibson เบอร์สิบ นี่สายละยี่สิบห้าบาท <laughs> เขาเปลี่ยนกันเป็นชุดเราเปลี่ยนทีละสาย สายหนึ่งมันขาดได้ ยังไม่อยากเปลี่ยนทีละชุดเนี่ยประหยัดประหยัด มัน ยี่สิบห้าบาทนี่มันสายหนึ่ง สายหนึ่งสายสองราคาเท่ากัน ยี่สิบห้าบาทเท่ากัน พอสายสามนี่จะกระโดดไปสามสิบสี่สิบบาท แต่ไอ้ยี่ห้อเนี่ยแพงเนี่ยเส้นหนึ่ง สายหนึ่งก็ เดดดาริโอ เส้นหนึ่งสี่สิบห้าบาท ถือว่าแพง ยี่ห้อเนี้ย Gibson นี่มัน มันปลอมเยอะไง ดูดินี่มันใส่มาเนี่ยไม่มีพลาสติกไม่ไม่ได้ใส่ถุงเลยมันแป๊บเดียวมันก็ขึ้นสนิม สาย Gibson เบอร์เบอร์สิบก็จริงแต่ว่ามันเบอร์เล็กนิดเดียว สายเล็กมาก ไม่ทน ของปลอมเยอะ เจอของปลอมบอกไม่รู้ แต่ผมก็ซื้อร้าน ขายเครื่องกีตาร์เขาก็น่าจะสั่งมาจากแหล่งที่มัน ไว้ใจได้นะ ไม่รู้ยังไง อลองใส่ดู จะเล่นได้กี่วัน ดันแป๊บเดียวขาด เอ นี่ผมจะไม่ตัดทิ้งเลยนะเนี่ยผม ผมเอาไว้ต่อ แต่อย่าเสียเวลาหมุนนิดนึง เพราะว่ามันต้องหมุนเยอะ ผมไม่มี ไม่มีที่หมุนเครื่องหมุนกับเขาอะ ปกติมันจะมีตัวช่วยหมุนเสียบเนี่ยปุ๊บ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 แป๊บเดียว ของผมนี่เนี่ยยาวเฟื้อเลย เอาไว้เต็มที่เลย ใส่สายก็ ของผมสายหนึ่งมันง่ายๆนะ ผมก็จะประมาณเนี้ย นี่ เอาแค่เนี้ย แล้วก็หมุนเลย ไม่ต้องอะไรมาก แต่จะหมุน หมุนเร็ว เออแล้วแล้ว ปกติมันก็ตัวหนึ่งไม่กี่บาทนะเนี่ยไอตัวหมุน ผมเคยซื้อมาทีหนึ่งมัน ใช้ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยได้ใช้ว่างั้นเถอะมันก็เลย ใช้ไม่ค่อยถนัด สายเล็กๆคงนี่คงจะดันได้ เยอะอยู่ แต่ว่าเสียงมันจะไม่แน่น ไม่ได้ซ้อมกีตาร์ไฟฟ้านานแล้วเนี่ย วันนี้จะ ลองซ้อมซะหน่อย ลองฝึกลูก ขบเบ็ดชั้นหนึ่ง ก็ไล่ไปตั้งแต่ ตัวดำอะ ตัวดำขบเบ็ดหนึ่งชั้น แล้วก็ไปสามพยางค์ แล้วก็ขบเบ็ดสองชั้น แล้วก็หกพยางค์ไอเนี่ยยาก ไอที่เขาเล่นแบบ ปั่นกันนะ <laughs> ซ้อมมาหลายเดือนแล้วยังไม่ได้เข้าจังหวะเลย ลูกปั่น เล่นได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า บี พี เอ็ม ถ้าแปดสิบเริ่มมั่วละ จับจังหวะไม่ถูก อ่ะ เรียบร้อย กิฟสันสายมันเล็ก สายใหม่เดี๋ยวต้องดันให้มันเข้าที่ ประมาณนี้ครับ อุ้ยห้านาที